มาต่อเนาะ โอเค อ่ะหลังจากนั้นเนาะอันนี้น้องๆรู้จักจำนวนอะไรนะ จำนวนหารร่วมมาแล้วถูกไหมอ่ะ อันนี้คือหารหรมเนาะโอเคนะ อ่ะต่อมา เขาบอกว่าและคูณร่วมน้อยของ18กับ A เป็น306อ่ะมีใครรู้จักคูณร่วมน้อยบ้าง คูณร่วมน้อยก็คือ
จักค่ะ
รู้จักใช่ไหมเก่งมากคูณร่วมน้อยก็คือคอรนอถูกไหมคอรนอคืออะไรคอรนอก็คือสองตัวเนี้ยสามารถคูณไปเลขนั้นได้เนาะอย่างเช่น ข้อนี้เนาะเขาจะบอกว่า a เนี่ยสามารถคูณไปเป็นตัวนี้ได้โอเคไหม a เนี่ยกลายเป็นตัวนี้ได้โดยการคูณโอเคไหมและ18ก็กลายเป็นตัวนี้ได้โดยการคูณ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นอะไรก็ได้ขอให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้โอเคไหมซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ306โอเคไหมข้อนี้เขาบอกมาแบบนี้เนาะเขาถามว่าจงหาว่า a คือจำนวนใดโอเคไหมเขาถามว่า a คือจำนวนใด ข้อนี้อาจจะแบบเฮ้ยคิดยากถูกไหมว่าโหแล้วเราจะหายังไงโอเคไหมแต่ข้อนี้มันมีทริคบางอย่างโอเคไหมที่น้องๆควรจะจำไว้เลยโอเคไหมว่า หรม คูณกับ ครน จะมีค่าเท่ากับนะ สองตัวเนี้ยคูณกันโอเคไหมจะมีค่าเท่ากับหรมของสองตัวเนี้ยคูณกัน นั่นก็คือจะมีค่าเท่ากับ18คูณกับ a นั่นเองโอเคไหม อันนี้เป็นสูตรหรือว่าเป็นทริคอีกอันหนึ่งเนาะที่น้องๆควรจะจำแล้วก็เอาไปใช้โอเคไหมเพราะบางข้อสอบเนี่ยเขาก็จะถามแบบนี้เหมือนกันโอเคไหมแล้วน้องๆเนี่ยสามารถจำไปได้เลยว่าหรมคูณครนจะมีค่าเท่ากับ สองจำนวนเนี้ยโอเคไหมคูณกัน โอเคไหมมันจะมีค่าเท่ากันเลยโอเคไหมแต่ไอ้สูตรเนี้ยนะสามารถใช้ได้เฉพาะการที่เรามีสองจำนวนเท่านั้นโอเคไหมถ้าเกิดว่ามีสามจำนวนแบบหรมของสามจำนวนใช้ไม่ได้โอเคไหมใช้ได้กับสองจำนวนเท่านั้นโอเคนะโอเคนะ อ่ะเพราะฉะนั้นหรมคูณครนของสองตัวนี้เนาะก็คือไอ้นี่คนนี้จะมีค่าเท่ากับ18คูณกับ a เลยโอเคไหม อันนี้เป็นสูตรที่น้องควรจะจำไว้เนาะ เพราะฉะนั้นหรมคือเท่าไหร่เขาบอกมาว่าเท่ากับ6ถูกไหม คูณกับครนซึ่งมีค่าเท่ากับ306โอเคไหม จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ18คูณกับ a ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็ย้าย18ไปหารถูกไหมตอนนี้คูณอยู่เนาะเราก็ย้ายไปหารปี๊บ เพราะฉะนั้น a ก็เลยมีค่าเท่ากับ6คูณกับ306หารด้วย18นั่นเองโอเคไหมอ่ะ ไหนมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก่อนอื่นเนาะ เราก็ควรจะเอาไปตัดก่อนโอเคไหมอ่ะ เราก็เอา ตัวนี้แล้วกันเนาะ เอา306แล้วกันไปตัดกับ18เนาะโอเคไหมอ่ะ ถามว่าตัดได้เท่าไหร่ก็คือการเอา306หาร18ถูกไหมแล้วเราลองมาตั้งหารกันดูเนาะ โอเค306หารด้วย18ถูกไหมอ่ะ18อะไรใกล้เคียง30มากที่สุดเอ่ย18 1ถูกไหมเป็น18โอเคไหมพอลบออกมาปุ๊บ ก็เหลือ12ถูกไหม โอเคนะอ่ะหลังจากนั้นเราก็ดึง6ลงมา ถามว่า18อะไรใกล้6และใกล้126มากที่สุด อันนี้อาจจะยากนิดนึงเนาะแต่พี่แนะนำว่าวิธีในการคิดเนี่ยน้องๆก็ลองแบบสังเกตดูโอเคไหมอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าแบบเรา จะเอาตัวไหนไปคูณดีก็ดูจากตัวข้างหน้าด้วยก็ได้ว่าเอ้ยมันน่าจะใกล้ประมาณไหนดีสมมติว่าเราจะเอา10ไปคูณถูกไหม มันก็จะเป็น180ถูกไหมพอเอา0เข้าไปคูณเนาะซึ่งมันก็เกินไปอยู่นิดนึงอ่ะแล้วเราลองเอาอะไรมาคูณดีเราลองเอาสมมติว่าเอา6มาคูณนะอ่ะสมมติเอา6มาคูณเนาะเอา6มาคูณ18คูณกับ6เนาะ8 6 48ถูกไหมใส่4 6 1เป็น6ถูกไหมบวกนี่ก็เป็น108อ่ะยังไม่ใช่ถูกไหมอ่ะให้ขยับขึ้นมาหน่อยแล้วกันเอาเป็นลองเป็น7ดูลองเป็น7ดู สมมติว่า7ถูกไหม18คูณกับ7ถูกไหม8 7เป็น56ใส่5ถูกไหม1 7 1เป็น7บวกกับ5เป็น12อ่ะเพราะฉะนั้นก็คือ126อ่ะ ถูกต้องพอดีเลยถูกไหมอ่ะงั้นเราก็จะใส่เป็น7ถูกละ ปึ๊บก็ได้126พอดีเลยถูกไหม งั้นก็เลยลบออกมาเหลือ0พอดี อ่ะงั้นคำตอบของการหานั้นนี้ก็คือ17นั่นเองโอเคไหมอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ตัดเหลือ17ปึ๊บเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่17คูณกับ6โอเคไหมเพราะฉะนั้น a ก็เท่ากับ17เนาะ คูณกับ6ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย17คูณ6คูณกับ6เนาะอ่ะเดี๋ยวเขียนดู17คูณกับ6โอเคไหม7 6เป็น42ถูกไหม อ่ะ7 6 42ปึ๊บใส่2ใส่4โอเคไหม6 1 6บวกกับ4เป็น10โอเคไหมอ่ะงั้นก็มีค่าเท่ากับ102โอเคไหม อ่ะงั้น a ก็เลยเท่ากับ102นั่นเองโอเคไหม ข้อนี้ มีใครงงไหมไม่เข้าใจตรงไหนไหมอันนี้คือคำตอบของเราเนาะ102มีใครงงหรือสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมว่า เฮ้ยมันมายังไงแล้วก็ข้อนี้ความจริงมันเหมือนยากเนาะแต่ความจริงไม่ยากแค่เรารู้ว่าอันนี้เป็นสูตรของมันเราก็จะสามารถหาได้โอเคไหม มีใครงงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนไหม ไม่มีเนาะถ้ามีถามได้เลยนะอ่ะงั้นเราไปต่อกันโอเคไหม นะข้อที่16กันบ้าง ความจริงด้านบนเขาเป็นความรู้มาให้เฉยเนาะไม่ต้องอ่านก็ได้อ่ะเรามาดูด้านล่างเขาบอกว่า เลโอวาดรูปเกล็ดหิมะซึ่งเป็นรูปที่มีแกนสมมาตร6แกนดังรูปหมายความว่าอะไรหมายความว่าตรงนี้เนาะเป็นแกนสมมาตรทั้งหมดเลยแสดงว่ามุมทุกมุมก็เท่ากันเหมือนเป็นรูปเดียวกันหมดเลยโอเคไหมนั้นทุกตรงก็เท่ากันหมดเลยโอเคไหมอ่ะประมาณนั้น จงหาว่ามุม A กลางกี่องศามุม A ก็คือทั้งหมดนี้เลยนะ ปึ๊บกลางกี่องศาโอเคไหมอ่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ก่อนโอเคไหม ตอนนี้เรารู้อะไรเรารู้ว่า ตรงเนี้ยเป็น80ถูกไหม ถามว่าตรงนี้กี่องศา
80ค่ะ
เก่งมากตรงนี้ก็ต้อง80องศาเหมือนกันด้วยถูกไหมเพราะเขาบอกอันนี้เป็นแกนสมมาตรเนาะอ่ะงั้นตรงนี้ก็80องศาตรงนี้ก็80องศา80องศา80องศาเหมือนกันหมดทุกมุมเลยถูกไหม มุมนี้80องศาหมดเลยถูกไหม แล้วถามว่ามุมนี้กี่องศาเอ่ย มุมนี้ก็คือมุม360ลบกับ A ถูกไหมแต่พี่จะให้เป็นชื่อหนึ่งแล้วกันโอเคไหม พี่ให้เป็นมุม B โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเขียนไว้ก่อน มุมนี้เนาะพี่ให้ว่าเป็นมุม B โอเคไหมมุมนี้มุม B ถามว่า มุมนี้เป็นยังไงเอ่ยมุมนี้ก็มีขนาดเป็นมุม B เหมือนกันถูกไหมโอเคไหมอ่ะ มุมนี้ก็มุม B มุมนี้ก็ B เหมือนกันถูกไหม มุมนี้ก็มุม B เหมือนกันและมุมนี้ก็มุม B เหมือนกันโอเคไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ความสัมพันธ์ของทั้งหมดแล้วถามว่า ตอนนี้น้องๆรู้มุมรวมภายในหรือเปล่า มุมรวมภายในถูกไหมมุมรวมภายในคืออะไร สมมติอันนี้ก่อน มีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งถามว่ามุมรวมภายในของสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ
180ค่ะ
เก่งมากมีค่าเท่ากับ180ถูกไหมมันก็คือมุมนี้เนาะบวกมุมนี้บวกมุมนี้นั่นเองอ่ะแล้วสี่เหลี่ยมล่ะ มุมรวมภายในมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย มุมรวมภายในมีค่าเท่ากับ360ถูกไหมก็คือมุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้บวกมุมนี้เนาะอันนี้ทุกคนรู้จักใช่ไหมทุกคนเข้าใจเนาะมีใครสงสัยไม่เข้าใจไหม ไม่มีเนาะทุกคนรู้เนาะว่ามุมรวมภายในมันคืออะไรเนาะอ่ะโอเค ปึ๊บอ่ะกลับมาดูโจทย์ของเรา มุมรวมภายในของรูปเนี้ยคืออะไรเอ่ย คือมุมนี้ถูกไหมบวกมุมนี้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 และมุมนี้มุมนี้ มุมนี้และมุมนี้แล้วก็มุมนี้ถูกไหมอันนี้คือมุมรวมภายในทั้งหมดโอเคนะ อ่ะถามว่าเราจะหาได้ไงเอ่ย วิธีเนาะเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามุมรวมภายในทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกไหม โดยการที่เรารู้ไหมว่า รูปเนี้ยมีมุมรวมภายในเท่ากับเท่าไหร่ มีมุมรวมภายในทั้งหมดเท่ากับ360ถูกไหม อันนี้ทุกคนไม่งงนะเพราะมันคืออะไรเอ่ยมันคือสี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคไหม อันนี้ทุกคนงงหรือเปล่า ไม่งงนะอันนี้ทุกคนเข้าใจนะถ้างงรีบถามเลยโอเคไหมอ่ะอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มีมุมรวมภายในก็คือมุมนี้บวกนี้บวกนี้บวกนี้เท่ากับ360ถูกไหม ถามว่ามีแบบเนี้ยทั้งหมดกี่รูปเอ่ยมีรูปนี้ถูกไหมมีรูปนี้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 มีทั้งหมด1 2 3 4 5แล้วก็6รูปถูกไหมมันมี6รูป รูปหนึ่งมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยมี360ถูกไหม อายุความเข้าใจนะเพราะสี่เหลี่ยมเนี่ยมีทั้งหมด360องศาเนาะอ่ะงั้นเรามาเขียนว่า มุมรวมยังไม่ใช่ภายในทั้งหมดนะโอเคไหมก็มีทั้งหมด6คูณกับ360องศา โอเคไหมอันนี้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคืออะไรเอ่ยคือมุมทั้งหมดแต่ถามว่ามันใช่มุมรวมภายในหรือเปล่า ยังไม่ใช่ถูกไหมเพราะอะไรเอ่ยเพราะเรารู้ว่ามุมนี้ถูกไหม มุมรวมภายในเนี่ยเขาคิดแค่ตรงนี้ถูกไหมรอบๆถามว่าเขาคิดข้างในตรงกลางไหม เขาไม่คิดถูกไหมแต่ที่เราคิดทั้งหมดเนี่ยมันรวมมุมตรงกลางไปด้วยถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่ามุมตรงกลางเท่าไหร่ เมื่อกี้นะเราคิดไปหมดทุกอันเลยถูกไหม ฟึบแสดงว่า เราก็จะคิดทั้งหมดตรงนี้เลยถูกไหมซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าวงกลมเนี่ยมีมุมทั้งหมด360องศานั่นเองถูกไหม อันนี้ทุกคนเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอา อย่างที่เราคูณทั้งหมดตรงนี้โอเคไหมเอา6คูณ360เนี่ยมาลบกับ360องศานั่นเองโอเคไหมอันนี้ทุกคนเข้าใจนะมีใครงงไหมว่าทำไมถึงเอา6คูณ360แล้วมาลบกับ360ถ้าไม่เข้าใจรีบถามเลยโอเคไหมทุกคนเข้าใจไหม เข้าใจนะเข้าใจนะเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรเอ่ยมีค่าเท่ากับมุมรวมภายในถูกไหม โอเคไหมตรงนี้มีค่าเท่ากับมุมรวมภายในนะซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เรารู้แล้วถูกไหมว่าอันนี้ก็คือหมายความว่ามี360ทั้งหมด6ครั้งถูกไหมมี360ทั้งหมด6ครั้งเนาะพอเราลบออกไป360อีก1ครั้งก็เลยมีค่าเท่ากับ5คูณกับ360นั่นเองโอเคไหมตรงนี้มีใครงงไหมไม่เนาะโอเคไหมงั้นมุมรวมภายในก็เลยมีค่าเท่ากับ5คูณ360นั่นเอง โอเคไหม โอเคนะโอเคนะ หลังจากนั้น พอรู้มุมรวมภายในเท่านี้ถามว่า ไอ้มุมรวมภายในตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้เลยไอ้ตัว5คูณกับ360เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ สังเกตดีนะมีค่าเท่ากับ80ถูกไหม1รอบ2 3 4 5 6ถูกไหมมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับ6คูณ80ถูกไหมบวกกับอะไรบวกกับอะไร บวกกับมุม B นั่นเองถูกไหมบวกกับมุม B ทั้งหมดกี่มุมเอ่ยบวกกับมุม B 1 2 3 4 5และ6มุมถูกไหมบวกกับมุม B ทั้งหมด6มุมก็คือ6อุ้ย ก็คือ6คูณมุม B นั่นเองถูกไหมหรือว่าเรียกง่ายว่า 6B โอเคไหม เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่า5คูณ360มีค่าเท่ากับ 6B ถูกไหม โอเคถามว่าตอนนี้เราจะทำไงต่อดี เราก็สามารถหาคำตอบได้เลยถูกไหม โดยการที่เดี๋ยวเราจะ เรา คูณกันก่อนเลยก็ได้แล้วกันโอเคไหม ฝั่งนี้เดี๋ยวเราติด เอา เราคูณเลยก็ได้เราคูณเลยก็ได้เอา360มาคูณกับ5ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเอา360มาคูณ5เนาะ ปึ๊บ360คูณ5เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็เอาเดี๋ยวเราตั้งคูณเลยแล้วกัน อ๋อความจริงเราเขียนข้างนอกได้เนาะ360คูณ5โอเค5คูณ0ก็เป็น0ถูกไหม5คูณ6เป็น30ใส่0ทด3ข้างบนโอเคไหม5 35บวกกับ3ข้างบนเป็น บวกกับ3ข้างบนเป็น18ถูกไหมก็คือมีค่าเท่ากับ18เนาะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือค่าของ360เนี่ยคูณกับ5โอเคไหม อันนี้ทุกคนไม่งงเนาะ ว่า360คูณกับ5มีค่าเท่ากับเท่านี้เนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้คือ360คูณ5โอเคไหม แล้ว6คูณกับ80ล่ะ6คูณกับ80เราก็เขียนโอเคไหม80คูณกับ6เพื่อ6คูณ0เป็น0 8 6เป็น48ถูกไหม ปึ๊บตอนนี้แสดงว่าตอนนี้เราได้อะไรบ้างเราได้ว่า1,008คูณมีค่าเท่ากับ480บวกกับ 6b ถูกไหม โอเคนะอันนี้ทุกคนไม่งงเนาะมาจากสมการนี้เนาะโอเคไหมเราก็เปลี่ยนให้เป็นตัวเลขชัดเจน หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราอยากรู้ 6b ถูกไหม เราต้องทำไงเอ่ย เราก็ต้องย้ายสมการถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องย้าย ตัวฝั่งนี้เนาะบวกอยู่ถูกไหมมันบวกอยู่เราก็มันบวกอยู่เนาะเราก็ย้ายไปลบ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าอุ้ย งั้นตอนนี้เนาะ ฟึบเราจะรู้ว่า 6b มีค่าเท่ากับ 1,008 ลบด้วย480นั่นเองโอเคไหม1080ลบด้วย480มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราก็เอามาตั้งลบแล้วกันเนาะ 1080ลบกับ480ปึ๊บ 0ลบ0ก็ได้0โอเคไหม ฝั่งนี้เนาะ0เนี่ยไปยืมเข้ามาโอเคไหมไปยืมเข้ามาเป็น10ฝั่งนี้ก็เลยเหลือ7เนาะ เอา10มาลบ8ก็เหลือ2โอเคไหม7ลบ4เหลือ3แล้วก็ใส่1โอเคไหม มันจะออกมาได้ เท่าไหร่เอ่ย 6b เท่ากับ 1,320นั่นเองโอเคไหมจะเท่ากับ 1,320ถ้าถามว่า b มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย b เราก็ต้องย้ายเท่าไหร่ย้าย6ไปหารฝั่งนี้ถูกไหม เพราะมันคูณอยู่เนาะ เราก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 1,320 หารด้วย6โอเคไหม ซึ่ง 1,320 หารด้วย6เท่าไหร่ตั้งหารได้เลย 1,320 หารด้วย6เนาะ6อะไรใกล้เคียง13มา0 6 2ใช่ไหมเป็น12ลบกันลงมาเนาะเพิ่มก็เหลือ1ดึง2ลงมาก็เป็น2 6 2 12ถูกไหมก็ใส่12ลบลงมาปึ๊บ เหลือ0ถูกไหมดึง0ลงมาปึ๊บก็ใส่เป็น0ฝั่งนี้ก็เลยเป็น0เหมือนกันเพราะ0เป็น0เนาะ ก็เลยคำตอบก็คือ220นั่นเองโอเคไหม โอเคนะอันนี้คือ การหาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคไหมเพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่า b มีค่าเท่ากับ220โอเคนะโอเคนะ เพราะฉะนั้น b เท่ากับ220ถามว่าเราตอบ220หรือเปล่า ไม่ใช่นะเพราะว่าอะไรเอ่ย เขาอยากรู้ a ซึ่งเรารู้ว่าตรงนี้เนาะเรารู้ว่าอะไรเอ่ยเรารู้ว่า b บวกกับ a มีค่าเท่ากับ360ถูกไหมเนาะวงกลมเนาะเพราะเราก็เขียน ว่า a บวก b มีค่าเท่ากับ360องศาถูกไหมแล้วเรารู้ว่า a บวกกับ220เนี่ยมีค่าเท่ากับ360ถูกไหมเพราะฉะนั้น a ก็มีค่าเท่ากับย้าย220ไปลบเนาะ360ลบกับ220ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ซึ่งมีค่าเท่ากับ140องศานั่นเองถูกไหม ซึ่งมีค่าเท่ากับ140องศาโอเคไหมเพราะฉะนั้น a มีค่าเท่ากับ140องศานั่นเองครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ140องศา มีใครงงหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมถามได้นะ โอเคไม่มีเนาะทุกคนเข้าใจใช่ไหม โอเคทุกคนเข้าใจเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนาะวันนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วล่ะเนาะ ก็ วันนี้ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะวันนี้ก็ อ๋อ แล้วก็คลาสหน้าเนาะคลาสครั้งหน้าก็เป็นคลาสครั้งสุดท้ายของเราเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็น่าจะต้องเริ่มเรียนออนไลน์แล้วเหมือนกันเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งนี้เนาะแล้วก็ครั้งหน้าเจอกันวัน พุธถูกไหมเจอกันวันพุธเนาะก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนาะของเราเนาะงั้นครั้งนี้ก็ไม่ได้มีเกมทายคำใหม่ให้เล่นกันเนาะ อันก็โอเค แค่นี้แล้วกันเนาะหมดเวลาแล้วแล้วกันโอเคไหมมีใครสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนไหมถามได้นะย้อนได้ ไม่มีเนาะอันนี้ก็เป็นข้อสอบทีเด็ดเนาะโอเคอ่ะถ้างั้นวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันโอเคบ๊ายบายเลิกเรียนได้แล้วบ๊ายบาย